สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับเบียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการที่นี่นครระยองค่ะ วันนี้นะคะเบียร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานเทศบาลนครระยองค่ะ ซึ่งเบียร์ก็มีนัดกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดสำหรับชาวนครระยองเลยก็ได้ค่ะ บุคคลท่านนั้นจะเป็นใครตามเบียร์ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเบียร์พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่หน้าห้องทำงานของบุคคลสำคัญท่านนี้กันค่ะ และเดี๋ยวเบียร์จะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปพบท่านด้านในค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเบียร์ก็เข้ามาอยู่ในห้องทำงานของท่านนายกเทศมนตรีนครระยองนะคะ ท่านวรวิทย์สุภโชคชัยค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเบียร์ต้องขอรบกวนท่านนายกรบกวนเวลาปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกสักเล็กน้อย พาเบียร์แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยชมการทำงานของกองงานต่างๆของเทศบาลนครระยอง แล้วก็ พูดถึงการทำงานหน้าที่รับผิดชอบของเทศบาลนครระยองนะคะท่านนายกค่ะสำหรับการทำงานของเทศบาลนครระยองเนี่ยมีอะไรบ้างคะหลักๆ
คือกองงานต่างๆของเทศบาลนครระยองเนี่ยก็มีทั้งหมด เจ็ดกองด้วยกันนะครับเจ็ดกองก็ไล่ตั้งแต่ที่สำนักปลัดนะครับ สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่างกองการศึกษากองสวัสดิการและสังคมนะกองวิชาการทั้งหมดก็เจ็ดกองแต่ละกองก็มีภาระหน้าที่ต่างๆกันไปนะครับ
ค่ะท่านนายกสำหรับกองแรกที่ท่านนายกจะพามา เยี่ยมชมการดำเนินงานเนี่ยก็คือกองสวัสดิการสังคมนะคะเรียนเชิญท่านนายก
เชิญท่านใดเลยครับ ครับนี่ก็คือ กองสวัสดิการและสังคมนะครับที่เป็นเป็นกองงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง สวัสดิการและสังคมของผู้ยากไร้อะไรต่างๆที่ซึ่งมีหน้าที่ดูแล
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับก็ ผู้พิการอะไรต่างๆเนี่ย ผู้ กองนี้ก็จะลงไปดูแล
ค่ะ
และเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาการปลูกป่าอะไรด้วยกองนี้ก็
อ๋อ
ก็ดำเนินการอยู่
ค่ะก็คือรับผิดชอบในส่วนของภารกิจของเทศบาลในการดูดูแลชุมชนสังคมเกี่ยวกับพวกการ ให้สวัสดิการแก่ประชาชน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะท่านนายกแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในส่วนนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ท่านนะคะ
อืม ก็กองสวัสดิการและสังคมก็มีเจ้าที่ทั้งหมด สิบสี่ ท่านนะครับ ก็มีผอ.เจตศรีสุโขเป็นผู้อำนวยการกองนะครับแล้วนอกนั้นก็ลดหลั่นลงมาตามลำดับ
อืมก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนของงานต่างๆเนี่ยครอบคลุมอยู่แล้ว
ใช่
นะคะโอเค
เดี๋ยวเราไปดูกองต่อไปครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะท่านนายกสำหรับกองงานที่สองที่ท่านนายกพามาเยี่ยมชมเนี่ยก็คือกองช่างนะคะ ค่ะสำหรับหน้าที่รับผิดชอบของกองช่างเนี่ยมีอะไรบ้างคะท่านนายก
กองช่างก็เป็นกองที่เกี่ยวกับเรื่องการ รับ ยื่นขออนุญาตออกแบบการก่อสร้างอาคารต่างๆควบคุมการก่อสร้างอาคารการดูแล
ค่ะ ค่ะ
ถนนหนทางสวนสาธารณะอะไรต่างๆกองช่างก็มีหน้าที่ดูแล
อืม ค่ะ ค่ะครอบคลุมในเรื่องของการดูแลผังเมืองด้วยไหมคะ
ผังเมืองด้วยฮะอันนั้นผังเมืองดูแลด้วย
อืม ค่ะ
ก็กองนี้ก็มีเจ้าที่ทั้งหมดยี่สิบกว่าท่านโดยมีท่านผอ.ธันมาทิติวุฒิสมบูรณ์เป็นผอ.กองช่างนะฮะ
อื มค่ะก็คือดูแลในส่วนของงานเกี่ยวกับอ่าพื้นที่ในเขตเทศบาลนครระยองอ่าตรงนี้นี่รวมถึงการดูแลในส่วนของการตัดต้นไม้การทำความสะอาดถนนหนทางด้วยใช่ไหมคะ
เทศบาลใช่ ถูก ใช่ การ การบุกรุกที่สาธารณะการบุกรุกแม่น้ำชายกองอะไรกองนี้จะเป็นผู้เข้าไปควบคุมดูแลหมด
อืม ค่ะ
ควบคุมถึงการการก่อสร้างก่อสร้างที่ว่าไม่ถูกต้องตามแบบหรือการลุกล้ำอะไรกองนี้ก็จะลงไปตรวจสอบ
ค่ะ อืม
ถนนหนทางตรงไหนที่ว่ายังไม่เรียบร้อยกองนี้ก็จะลงไปดูจะไปสำรวจออกแบบแล้วก็มาตั้งงบประมาณทำ
ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะคะท่านนายก
ใช่ครับกองนี้งานงานค่อนข้างจะยุ่งฮะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเรารบกวนเวลาของพี่ๆเจ้าหน้าที่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกพาไปกองต่อไปเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเชิญครับ
ตามมาด้วยกองวิชาการและแผนงานนะคะท่านนายกเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกพาชมด้านในเลยค่ะ
โอเคเชิญท่านนาย ครับกองวิชาการและแผนงานก็ขอบข่ายของกองก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องก็เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
นะครับงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องนิติการ
อืม
นะครับพวกกองนี้ก็จะดูแลเรื่องการทำแผนอะไรต่างๆของเทศบาลนครระยอง
ค่ะ อืม
จะเป็นผู้รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องการประชุมสภาเทศบาล
ค่ะ
กองนี้ก็จะทำญัตติเข้าไป
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ออกแนวอย่างเหมือนเหมือนเหมือนชื่อใช่ไหมคะเหมือนชื่อกองกองวิชาการเพราะฉะนั้นก็จะออกออกอ่าในส่วนของทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่าเป็นหลักวิชาการซะมากกว่า
ค่ะ
อ่ากองนี้ก็มีท่านผอ.กนิกาวิโรจน์แสงทองเป็นผู้อำนวยการกอง
อืมค่ะก็ตรงนี้ดูแลในส่วนของอ่า
งานนิติการด้วยอ่า
งานนิติการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะอ่าเกี่ยวเรื่องคดีต่างๆที่ว่าอ่า เทศบาล อ่าถูกดำเนินคดีหรือไปดำเนินคดีกับ บุคคลภายนอก
อ๋อค่ะก็ดูแลในส่วนนี้ครอบคลุมเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ประมาณกี่ท่านนะคะท่านนายก
ในห้องนี้เหรอประมาณสิบหกท่าน
อ๋อก็สิบหกท่านโดยประมาณ
ประมาณสิบหกท่าน ครับผม
นะคะสำหรับอ่าตอนนี้นี่ก็พวกเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกัน
ครับผม
รู้รู้อ่าผ่านมาสามกองเนี่ยเบียร์รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยก็ มีความทุ่มเทให้กับงานมากนะคะท่านนายก
งานค่อนข้างจะเยอะฮะงานค่อนข้างจะเยอะที่เทศบาล
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรารบกวนเวลาของพี่ๆเจ้าหน้าที่แค่นี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวไปดูกองต่อไป
เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะท่านนายกผ่านมาสามกองแล้วนะคะในส่วนของด้านบนอาคารเนี่ยก็จะมีกองสวัสดิการสังคมกองช่างแล้วก็กองวิชาการและแผนงานนะคะทีนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยล่างมีกองงานอะไรบ้างคะท่านนายก
สวัสดิการ อ่า ก็ข้างล่างก็จะเป็นกองการศึกษานะครับอ่ากองสำนักการคลังสำนักปลัดแล้วก็สำนักการสาธารณสุข
ค่ะ อืมเดี๋ยวเราเริ่มกันที่กองการศึกษาก่อนเลยค่ะ
อืมอีก อ่าอ่าครับผมเชิญนะเชิญนะ
ค่ะท่านนายกสำหรับหน้าที่หลักของกองการศึกษาเนี่ยรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างคะ
คือกองการศึกษาก็อย่างที่ชื่อบอกอยู่แล้วเกี่ยวเรื่องการศึกษาของอ่า
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนในสังกัดในเทศบาลนครระยองคือเรามีโรงเรียนทั้งหมดหกโรงเรียนและก็
อืมค่ะ ค่ะ
สามศูนย์เด็กเล็กนะครับก็กองการศึกษานี่เป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะครับอืม
อืม ค่ะ ก็ดูแลในส่วนของโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลนครระยองแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ใช่ฮะใช่ ใช่
นะคะแล้วสำหรับในส่วนของอ่าห้องสมุดเนี่ยอยู่ในการดูแลของ
ดูด้วยด้วยด้วยห้องสมุดก็อยู่ในการดูแลของกองการศึกษาด้วยเป็นส่วนหนึ่งของกองการศึกษา
อืม ค่ะก็ ค่ะก็ถือว่าดูแลครอบคลุม
อ่า กองนี้ถือว่าผมถือว่ามีความสำคัญมากนะฮะเพราะถือว่าเป็นการ
ค่ะ
จะ ทำให้เด็กบุตรหลานของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครระยองหรือผู้ที่มาอาศัยอยู่ในระยองที่ส่งบุตรหลานมาเรียนเนี่ย
ค่ะ ใช
ได้มีค่วามรู้เป็นคนเป็นเด็กดีมีคุณธรรมกองนี้ถือว่าเป็นหัวใจเริ่มต้นของของบุคลากรเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็คือดูแลในส่วนของการพัฒนาบุคลากรตามโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลด้วยใช่ไหมคะท่านนายก
อ่า ใช่ฮะใช่ใช่
ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ประมาณกี่ท่านคะ
โอ้นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเฉพาะกองนี่ก็ อันนี้ยังไม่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 เยอะเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดรวมครูแล้วแล้วด้วยแล้วด้วยเป็น
ค่ะ โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะคะท่านนายก
อ่า รวมรวมสองร้อย
อือหือก็ถือว่ามีบุคลากรที่ต้องดูแลเนี่ยเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ
รวมสองร้อยคนนะฮะ เยอะเยอะฮะเยอะ
สำหรับอ่ากองต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูกองกองต่อไปนะกองสำนักการคลังเดี๋ยวเราสำนักการคลัง
เดิน ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านนายกสำหรับต่อจากกองการศึกษาเนี่ยก็เป็นสำนักการคลังมีหน้าที่ในการดูแลเนี่ยยังไงบ้างคะ
สำนักการคลังก็ชื่อก็อย่างบอกแล้วครับเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็เป็นการเป็นอ่าสำนัก
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูแลเรื่องการจัดเก็บภาษ
อีืม
การอ่าจัดทำรวบรวมเงินทั้งหมดเพื่อมาให้ให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยจัดทำงบประมาณว่ามีเงินเท่าไหร่เก็บได้เท่าไหร่แล้วก็คอยควบคุม
อืม ค่ะ
เกี่ยวเรื่องการเก็บภาษีต่างๆอืม
อืมค่ะก็ดูแลในส่วนของงบประมาณทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายของเทศบาลนครระยองเพื่อนำไปบริหารอ่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครระยองเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะคะท่านนายกแล้วอ่าสำหรับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลอ่า
ในนี้เหรอ
ทำงานด้านนี้ค่ะ
ในนี้อ่ากองนี้ก็มีท่านอ่าผอ.สำนักครับผอ.
ค่ะ
กิ่งแก้วถนอมถิ่นเป็นอ่าผู้อำนวยการสำนักการคลัง
อืม ค่ะ
นะครับมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดห้องนี้ อยู่ประมาณ เยอะครับอันนี้สี่สิบห้า
อืม
สี่สิบห้าท่าน ห้องนี้น่าจะสี่สิบห้าท่านห้องนี้
อืม ค่ะ
ดูแลแน่นไปหมดฮะ แน่นไปแน่น
<laughs> ค่ะแต่ก็ทุกท่านก็ตั้งใจทำงานนะคะ <laughs> ก็ดูแลในส่วนของงบประมาณก็ถือว่ามีความรับผิดชอบมากเลยทีเดียวนะคะท่านนายก
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่
ค่ะท่านนายกต่อด้วยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เชิญชมด้านในเชิญชมด้านใน
ค่ะ ค่ะสำหรับหน้าที่รับผิดชอบของสำนักการสาธารณสุขเนี่ยมีอะไรบ้างคะท่านนายก
ครับสำนักการสาธารณสุขนี่ก็เป็นการดูแลเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพและอนามัยของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
สุขภาพนะครับมีทั้ง พยาบาลมีทั้งหมอนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวเรื่องอาหารเกี่ยวเรื่องการ
อืม ค่ะ
ทำอาหารต่างๆเกี่ยวเรื่องตรวจ
ค่ะ
ตรวจคุณภาพของน้ำอะไรต่างๆ
อืม อืมก็ดูแล
กองนี้ก็ดูแลอยู่ด้วย
ค่ะก็คือดูแลในส่วนของสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่ใช่
นะคะเบียร์ทราบมาว่าได้มีอ่ามีดูแลในส่วนของอสมด้วย
อ่ามีอสมอยู่ด้วยฮะใช่ใช่อสมอยู่ด้วยนะครับคือ
อืม
ชื่อก็บอกแล้วว่าเกี่ยวเรื่อง สุขภาพ
ค่ะ
และอนามัยของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับ
ก็ดูแลในส่วนของอ่า ความเป็นอยู่ในส่วนของร่างกายนะคะแล้วก็อ่าสุขอ่าสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่ ใช่
ให้ พื้นที่ในเขตเทศบาลนครระยองเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีอันนี้ก็เชื่อมโยงกับกองช่างไหมคะท่านนายก
มันก็จริงๆทุกกองงานเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงหมดแหละ
ค่ะ
นะมันเชื่อมโยงกันคือมันแยกมันแยกเป็นเด็ดขาดไปไม่ได้ทุกทุกกองงานมันก็สามารถมันเชื่อมกันหมด
อืม ค่ะ
มันเชื่อมคือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันต้องต้องเกื้อหนุนจุนเจือกันไปนะในในขอบข่ายของงาน
ค่ะ ก็คือทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องอ่า ให้ความช่วยเหลือกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
เช่นกองนี้ที่ว่าอ่าเกี่ยวเรื่องการอ่าเก็บขยะอะไรเงี้ยการลอกท่อระบายน้ำก็บางครั้งก็ต้องอาศัยทางกองช่างด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
รถน้ำด้วยบางครั้งผมก็ต้องไปใส่สำนักปลัดด้วยเอารถน้ำดับเพลิงไปช่วยอย่างเงี้ยอ่ามันก็ช่วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะก็คือพึ่งพาอาศัยกันไปนะคะแล้วก็ทุกกองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ มีความสามัคคีนะคะท่านนายกเพื่อที่จะทำงานของเทศบาลนครระยองเนี่ยให้บรรลุเป้าหมาย
ใช่ ใช่
นะคะ
อ่ากองนี้กองนี้ก็มีท่านผอ.วัฒนาชูวิสกุลเลิศเป็นผอ.
ค่ะ
สำนัก
ค่ะ
การสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะมีเจ้าที่อยู่ประมาณสักสามสิบกว่าท่านกองนี้
อืมสามสิบกว่าท่านก็ถือว่าในแต่ละกองงานเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เยอะเยอะเหมือนกันนะคะท่านนายก
อันนี้เฉพาะเฉพาะในในในตัวอาคารนี้นะครับไม่รวมไม่รวมเอ่อพนักงานลูกจ้างที่อยู่ด้านนอกปฏิบัติการอยู่ด้านนอกนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าอันนั้นรวมด้วยก็จะเยอะขึ้น
อืมก็ถือว่าพนักงานของเทศบาลอ่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครระยองเนี่ยมีเยอะมากพอสมควรเลยนะคะสำหรับกองต่อไปท่านนายกพาไปที่ไหนคะ
เยอะเยอะ อ่า เดี๋ยวจะเชิญไปชมที่สำนักปลัดครับ
ค่ะ
เชิญนะ
ค่ะมาถึงสำนักปลัดแล้วค่ะท่านนายกก็ถือว่าเป็นอ่ากองงานสุดท้ายของเทศบาลนครระยองใช่ไหมคะ
ใช่ เชิญเชิญด้านในนะ สำนักปลัดก็มีหน้าที่ที่ หลายอย่างด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรโอนย้ายเข้าโอนย้ายออกนี่ก็ดูแลอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่เห็นกันชัดๆเลยคือบัตรประชาชน
ค่ะ
สำนักปลัดดูบัตรประชาชนดูงานเทศกิจ
อืม
ดูงานป้องกันหลายๆอย่างตรงนี้ก็เป็นเหมือนสำนักปลัดก็เปรียบเสมือนแม่บ้านแม่บ้านคอยดูแลคอยดูแลบุคลากรในในสังกัดทั้งหมดว่าใครจะใครจะโอนย้ายมาก็ต้องมามาที่กองนี้ก่อน
อืมค่ะ ค่ะ อืมก็คือ
มาเริ่มต้นที่กองนี้
คอยคอยดูแลรับผิดชอบในส่วนของบุคลากรเพราะว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอ่าอย่างกองงานต่างๆเนี่ยก็จะต้องดูแลรับผิดชอบในส่วนงานรับผิดชอบของตนของตนอยู่แล้วใช่ไหมคะสำนักปลัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูแลรับผิดชอบอ่าบุคลากรเอง
อืม อืม ใช่ ใช่
นะคะแล้วอย่างงานทะเบียนนะคะท่านนายก
งานทะเบียนด้วยงานทะเบียนงานปฏิบัติประชาชนด้วยอีกงานนึงที่ลืมพูดไปคืองาน
อืม
ขนส่งซึ่งเรารับถ่ายโอนมาจาก
อืมค่ะ
ขนส่งจังหวัดนะครับมาให้เทศบาลดูแลซึ่งอยู่ที่ศูนย์การค้า
อืม ค่ะ ถือว่ามีงานรับผิดชอบก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะคะท่านนายก
กองนี้ก็มีพนักงานก็ รวมยี่สิบท่านนะครับก็มี
อืม
ท่านผอ.สวรักษ์วินัยธรรมเป็นผอ.สำนักปลัด
ค่ะก็เป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับในส่วนต่อไปเปียผ่านมาเห็นในส่วนของงานบริการประชาชนด้านด้านหน้าสำนักงานของเทศบาลนครระยองอยากให้ท่านนายกพาไป
ใช่ นี่เราไปไปชมการถ่ายทำบัตรประชาชนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนบ้านอะไรต่างๆดูข้างล่างเชิญนะ
ค่ะในส่วนของงานทะเบียนราษฎร์นะคะมีการให้บริการยังไงบ้างคะท่านนายก
คือส่วนหน้านี่คือฝ่ายทะเบียนราษฎร์เนี่ยมีการแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งย้ายที่อยู่ทำบัตรประชาชนในตัวนี้คือหน้าด่านเลยหน้าด่านที่ว่า
อืม
แม้แต่บัตรประชาชนเนี่ยเราก็ไม่ไม่เฉพาะคนในเขตนะครับเดี๋ยวนี้มันทำได้ที่ไหนก็มาทำได้ทำได้หมด
อืมก็คือ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะในเขตเทศบาลนครระยองนะคะอยู่ที่อื่นเนี่ยก็สามารถมาทำได้
ใช่ฮะใช่ ใช่
นะคะแล้วก็ในส่วนของแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งย้ายที่อยู่มีทุกอย่างนะคะท่าน
ย้ายที่อยู่ แจ้งย้ายปลายทางอะไรต้นทางได้หมดนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเบียร์เห็นมีสำนักการคลังตรงนี้เนี่ยให้บริการ
อันนั้น
ยังไงบ้างคะท่านนายก
อัน ส่วนอีกซี่หนึ่งทางนู้นจะเป็นหน้าด่านเหมือนกันคือสำนักการคลังเนี่ยจะคอยเพื่อ
ค่ะ
รับชำระภาษี
อืม
ต่อสัญญาอาคารของเทศบาลอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็มีการอาจจะมามีชาวบ้านอาจจะมาแจ้งว่าตอนนี้บ้านเช่าเนี่ยไม่มีคนเช่าแล้วก็มาแจ้งยกเลิกการเช่าเพื่อเราจะไปตรวจสอบว่าจะลดหย่อนภาษีเขาได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อก็คือ มีการให้บริการเนี่ยถือว่าครอบคลุมนะคะท่านนายก
ฮะฮะ มาดูเลยวันนี้จะมาทำอะไรมาที่ก็มากดบัตรคิวแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรียกตามคิวเลยนะเพื่อ
ค่ะ อืม
แบบเหมือนเหมือนธนาคารเหมือนธนาคาร เพื่อเป็นการสะดวกว่าไม่ไม่เป็นการว่าเลือกที่รักมักที่ชังเดี๋ยวจะหาว่าคนมาก่อนทำไมได้ทีหลังคนนี้อันนี้บัตรคิวแน่นอนฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่ามาก่อนก็ได้รับบริการก่อนมาทีหลังก็ได้รับบริการทีหลัง
ใช่ แต่แต่ทั้งหมดนี้ที่ท่านที่ก็ไม่ช้าฮะเร็วฮะเร็วเรามีเจ้าที่เยอะคนบริการอยู่เยอะ
ค่ะ จากเบียร์เองเนี่ยก็เคยเคยได้มาใช้บริการของเทศบาลนครระยองอยู่บ้างเหมือนกันนะคะในส่วนของการทำบัตรประชาชนเนี่ยก็ถือว่ามีการบริการที่เร็วพอสมควรเลย
ครับอันนี้ก็อันนี้อันนี้จากดูอ่าอ่ากรอกแบบสอบถามเพื่อเพื่อให้คะแนน
ค่ะ
ก็ผู้ที่มาใช้บริการปรากฏว่า เกือบเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ประชาชนพึงพอใจพึงพอใจมาก
ค่ะ ค่ะทราบทราบมาว่าท่านนายกได้มีการจัดอบรมบุคลากรผู้ให้บริการด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ เราก็มีการอบรมทุกกองงานนะเราก็พยายามอบรมบุคลากรว่าโดยเฉพาะอย่างนี้งานทะเบียนในงานงาน คลังเนี่ยเราต้องอบรมอยู่เรื่อยว่าเพราะเป็นการหน้าด่านเป็นเป็นสำนักหน้าด่านที่ต้องคอยบริการพี่น้องประชาชนต้องมีการปรับตัวเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็เขาเรียกว่า
นะ
Service Mind ใช่ไหมคะท่านนายก
ใช่ใช่ใช่
สำหรับวันนี้นะคะท่านนายกเนี่ยก็ได้พาเบียร์แล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาเยี่ยมชมหน่วยงานกองงานต่างๆในเขตเทศบาลในสำนักงานเทศบาลนครระยองเนี่ยเยอะเยอะพอสมควรเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากมากเลยนะคะ
ครับผม บอกอีกนิดนึงที่เดินไปทั้งหมดเดี๋ยวดูแลมันแออัดนะฮะมันจะค่อนข้างจะแออัดนี่ก็อาคารเทศบาลหลังนี้เป็น
ค่ะ
ศาลากลางจังหวัดเก่า
อืม
เราเข้ามา ขออนุญาต
ค่ะ
ใช้แล้วทางสำนักที่ดูแลทรัพย์สินศาลากลางจังหวัดเนี่ยยกให้เทศบาลเลยแล้วก็อยู่กันแบบ
อืม
แบบประหยัด
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปลงทุนทำอันใหม่ๆก็ค่อนข้างจะแออัดเล็กน้อยแต่ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข
ค่ะ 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 ถึงถึงจะแออัดนะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
นะคะเพราะว่าได้ถือว่าเป็นการได้ใช้ทรัพยากรเนี่ยอย่างคุ้มค่าด้วย
ใช่
นะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้ชมหน่วยงานต่างๆ ภายในสำนักงานเทศบาลนครระยองกันไปแล้วนะคะ เบียร์เชื่อว่าในครั้งต่อไปนะคะ ที่คุณผู้ชมมาติดต่อหน่วยงาน ราชการภายในสำนักงานเทศบาลนครระยองแห่งนี้นั้นจะต้องไม่หลงแน่นอนค่ะ และสำหรับหน้าที่รับผิดชอบนะคะของเทศบาลนครระยองและหน่วยงานต่างๆ ภายในสำนักงานเทศบาลนครระยองนั้น ก็ถือว่ามีความรับผิดชอบอาที่ใหญ่ยิ่งนะคะ แล้วก็ มุ่งมั่นที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความสุขในการดำรงชีวิตในเขตเทศบาลนครระยองเป็นที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์และรายการที่นี่นครระยองค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกับกิจกรรมและโครงการดีๆ ของเทศบาลนครระยองได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ